เอาตายอีกแล้วทีมกู
อ้าวยอมเลยเหรอ
PJY Gamer เสนอตอนเกมตามป้อมแหกเงินห่าง 3,500 อย่ายอมแพ้เดี๋ยวผมกับนิกจัดให้เสียบสหายโดยลำโพง เงินตาม 1,800 บาท
Loyalty, you must pay
ตัดขาดความรักสองเราอุ๊ย อันติเลยครับไม่เสี่ยง
ไปกลับมา
ต้องงี้ดิ ไปซื้อนิ้วโป้งมาใหม่แล้วใช่ไหมสารรูปมา ถ้าสารรูปว่าไปซื้อนิ้วโป้งมาใหม่แล้วจะให้อภัยนะ โอ้ยมาไม่ทันวะ
ปักบูมันยังมีอยู่
ชึบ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  โอ้นี่ฉันต้องมาชนกับเวเรสอย่างนั้นหรือ
One day, we will take down
ฉี่ว่าไงอ่ะมีการสลับไหม
ฉี่ไม่ได้พิมพ์เลย
มาหลอดน่าจะขึ้นไปเติมบนนะช็อตเนี้ย
บนเดือดอยู่อะ
บน2กลาง2นะทีมเราตอนเนี้ย ว่ากูตายวะ โอ้โหสปิน จะหันมามองและเข้าใจเอื้อ
แล้วมวยอยู่มวยไม่เรียบร้อยแล้ว
เราโดนคุมแมปอ่ะ มันยึดไปหมดเลยอ่ะ ตายไปนะเราเอื้อ มึงอะไรวะเนี่ย
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
ไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ
One day, we will take down those at the top.
เราจะทำยังไงกับเกมนี้ดี การคุ้มกันแน่นหนามากๆ
โดนยิง
คอมโบนรก
มันอยู่พุ่มซ้ายอยู่พุ่มซ้ายกูจะดึงมันมา ทึบ
เฮ้ยโอ้โหแล้วมึงไปข้างล่าง มึงไปตรงนี้ได้ยังไงวะกูยังชอบเลยสุดจัด
อยู่นะกลับอยู่นะ
เอาตายอีกแล้วทีมกู
อ้าวยอมเลยเหรอ
อะไรยอมอะไร
มันน่าจะแบบไม่อยากเล่นแล้วอะ
Prudence does not mean cowardice.
เงินตามแค่นี้ยอม ปะโถ ฉีดตัดเลือดนี่หว่า
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยนิกมันแข็งแกร่งเกินไป ต้องระวังว่ะ
แต่ตัวนี้มันไม่แข็งแกร่ง
เออ เออเออสวยเว้ย เริ่มมาเริ่มมา โดนปะ
กลับบ้านไม่โดนไม่โดน
ความหวังอยู่ที่มึงแล้วตอนนี้บอกเลย ในการฆ่าแต่ละตัว
กลับบ้าน
พุ่มบับบูไม่มีใคร
One day,
กูไปไหนไม่ได้วะ
we will take down those at the top.
บนหนึ่งล่างหนึ่งกลางหนึ่งหายไปไหนไม่รู้สองตัว
ไม่โดน ใช้ความ
พุ่มจึ๊บไม่มี ปุ๊บจึ๊บปุ๊บไม่มี
Haste.
อยู่เด้อ
เล่นได้นะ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 
โหดูดที่ติดมารอด แล้วมึงถ่ายไปทำไมอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวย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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยฝากแท็บได้เลยปะ
ได้ได้ได้
คน คน นี้ที่มันไม่มี ผัดไทย
เนี่ยพูดแล้วอยากกินเลย
เออประตูผี
อยาก อยากกินน้ำส้มนะไม่อยากกินแบบไทย
<laughs> โหจบแล้วไอ้เหี้ย ร้านเขาเสียใจนะร้านเขานั่งดูอยู่เนี่ย
ไม่อยากจะสั่งมากินอ่ะแต่
Prudence does not mean
กลัวมันไม่ร้อนอ่ะ
ต้องกินที่ร้านว่ะว่า
ที่ร้านก็จะมี คนดีๆเยอะ
ยังไงวะ
หน้าตาดี
เย็ดแค่ สมัยก่อนนะ
เฮ้ยสมัยนี้ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเชื่อกู
เฮ้ยต้องรอก่อน
โอ๊ย อ้าวแม่งอ่ะ
มึงมานี่เลยไอ้สัส
กูยังไม่มีพัดเพลิฟายว่ะกูไม่กล้าเข้า
กดล้างไม่โอเคเมื่อกี้มันกดล้างเมื่อกี้มันกด
ดึงเลดอ่ะกูว่าไหวอยู่ดึงเลดไว้
Bonds created by blood are not easily broken.
กูไม่ อยู่นะขวาตรงนั้นอะ กูทำให้ได้แค่สกิดลิโป้ไม่ให้ไปสู้อะ
สวย สวย
ลิโป้ครึ่งหลอด
สวย สวยครับ ไปเล่นหน่อยฮะ สวยครับ จึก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 สวยครับแตกตีสวยครับได้บู
ได้บูด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแทงไอ้นี่ปะล่ะ ไม่มีว่ะ ป้อมไหนดีวะเนี่ย จริงๆกูมันต้องไปเปิด dark นะเว้ยไอช็อตอย่างเงี้ย มานั่งตีป้อมมัน คุ้มเหรอวะ กิลเดอร์ใจเย็น กลางสองกูว่าได้ป้อม แต่ว่ากลางจะแตกว่ะกลับไปกลางก่อนก็ได้ เล่นนะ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  เฮ้ยโอ้ยขอโทษ เฮ้ยให้กูไม่มีเลือดเล่นแล้วนะเพื่อนนะ ไหวปะวะ
มันเดือดจังวะ
กูยืนฟรีอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ยอย่า
มึงโดนไม่ฟรีแล้ว
ยุ่งกับกู อู้เอาว่ะเพื่อนกูมาแล้ว
ของเถอะ
เอาไงอ่ะกูว่าคองปะวะ
ไม่เอากลาง
ไอ้กูว่าคองอ่ะเพื่อน
เออของเถอะ
นิ่งๆก่อนไม่ ใจร้าวมาเหรอดีดอะไร6 ชั่วโมง ดีดยิ่งกว่าโวขาดจะบอกให้ วันนี้ไม่ถึง120ดาวไม่นอน
เออ บนมีแท็บผมไม่ได้แก้
เดี๋ยวนะ กูต้องออกคลิไม่ใช่ เฟลลิทูธเพราะเฟลลิทูธไม่มี เอฟเฟกต์เดินเร็ว มันเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนไม่ครบเพื่อนไม่ครบนิก
เชี่ยแหละ ลาก่อน
ไม่ตาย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 
ล้าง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 กูล้าง นี่ดึงแผลมาให้
เราต้องแยกไปขวาหน่อย
แกรีไม่กล้าได้อีกมันเป็นเอลสูอ่ะไอ้สัส
เอ้ยป้อมพี่โอ้โห คีบเข้าหน่อย เฮ้ยคีบมึงกล้าเล่นหน่อยดิวะมึงเข้าไปดิวะคีบไอ้คีบ เออรถถังเข้าไปเออ ต้องกล้าเล่นแบบนี้คีบสุดยอด กูเสียใจอยู่อย่างเดียวเลยนะเกมเนี้ย รู้สึกกูจะไม่ได้คุณนายบิดสวยๆเลยนะ
อ๋อโดนขาดเนี่ย
โอ้โห
โดน
ช็อตนั้น เมื่อไหร่จะได้จำไว้ว่าเจอกิลเดอร์กูต้องกด Purify ก่อน ulti ปกติกู ulti แล้วค่อยมากด Purify เฮ้ยไอ้มวยมันมากู้ชื่อเสียงว่ะ
ตอนหลังนะ
โอเคเอาเรื่องอยู่นะ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ